ต่อไปขอพามากันต่อที่จังหวัดสมุทรปราการ กับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นที่เด็ดขายดีใช้เนื้อและหมูต่อวันกว่า 150 กิโลกรัมเฮ้ยจะเป็นร้านไหนนั้นตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวแพรกษานะคะ ที่เนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นขวัญใจของคนย่านนี้ ขายดีคนแน่นวันวันหนึ่งเนี่ยใช้เนื้อหมู เนื้อวัวถึง 150 กิโลกรัมนะ จะพาไปเปิดเคล็ดลับขายก๋วยเตี๋ยวยังไงให้รวยกับร้านเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นลุงออสค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นลุงออสตั้งอยู่ตำบลแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการ เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์ออกแนววินเทจเล็กน้อย มีโต๊ะให้นั่ง 10 กว่าโต๊ะ มุมด้านข้างของที่ร้านก็จะเป็นมุมทำอาหารที่โชว์วัตถุดิบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อสด ลูกชิ้น ตับสะใบายนาง ที่ต้องไปลิ้มลองกันให้ได้ นอกจากที่ร้านจะเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นชามธรรมดาที่ให้กันแบบมหึมาแล้ว ก็ยังมีเสิร์ฟเป็นแบบหม้อไฟให้อิ่มกันแบบจุกๆกันอีกด้วยล่ะครับ เมนูนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีเมนูข้าวกระเพราและเมนูไก่อบให้ลูกค้าได้เลือกทานอีกด้วย แต่เมนูขายดีของที่นี่จะเป็นเหล่าบรรดาเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นที่ขายต่อวัน 150 กิโลเลยทีเดียว ขายดิบขายดีขนาดนี้เอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับลุงออสเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นลุงออสกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงออสกับคุณป้านะคะ วันวันหนึ่งใช้เนื้อหมูเนื้อวัวกี่กิโลกรัมลุง
รวมทั้งเนื้อทั้งหมูก็วันละ100
ค่ะ
กว่าโล
เนื้อตุ๋นของทางร้านเนี่ยลุงออสปกติลุงออสเป็นคนทำ
ใช่ครับ
ลุงออสจะมีหน้าที่ทำ
ทำเครื่องปรุงทุกอย่าง
เครื่องปรุงทำวัตถุดิบทำเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นต่างๆแต่เห็นว่าที่ร้านเนี่ยลุงออสเนื้อตุ๋นของร้านอะ
ใช่ครับ ครับ
ทำวันเดียวไม่ได้กินนะ
ใช่ครับ
กี่วันนะคะ
2 วันครับ
2 วัน
ครับ
งั้นเรากลับเลยดีกว่า
เย็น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 
อ๋อยัง
เวลาตุ๋นนะพอมันสุกแล้วต้องปล่อยให้มันเย็น
อ๋อ
แล้วพอเย็นแล้วเราก็ต้องมาปิดไว้คืนหนึ่ง
หา
เอาออกให้มันคลายเย็น
แล้วก็
เอามาหั่น
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวได้ดูขั้นตอนกันแบบเต็มๆแน่นอนแต่ว่าเอาแล้วอย่างที่ร้านคุณป้าขาเราน้ำซุปอย่างนี้เราแยกไหม
หมูแยกเนื้อแยก
ร้านขายมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
เข้า3 ปีแล้วครับ
สองปี2 ปีกว่า
จะเข้าปีที่3ใช่ไหมคะขายมา3
จ้าจ้า
ปี
ครับ
ร้านนี้ไม่ธรรมดานะทุกคนร้านดังถึงขั้นว่ามีคนต่อแถวรับบัตรคิวเหรอคะ
ใช
ครับ
่
เคยมีเยอะที่สุดกี่คิวจำได้ไหมคะ
ก็50 60นั่งรอ
แล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นและที่ร้านยังมีเมนูอะไรขายอีกบ้าง
ก็มีกะเพราเนื้อตุ๋น
อ๋อ
กะเพราหมูตุ๋นข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อ
อ่ะอีกหนึ่งความเด็ดที่ร้านนี้ลูกค้าติดใจคือ ให้เยอะมากเลยเหรอแม่
80 บาท หมดต้องห่อ
ขอดูเลยละกันถ้าอย่างนั้นอ่ะ
จัดไป
1 ชาม80 บาทได้เยอะขนาดไหน
จัดไปไม่จกตาจ้า
ไม่จกตาไม่ใช่ว่ามาถ่ายแล้วได้เยอะนะบางคนเขาก็สั่งแบบลวกจิ้มอย่างนี้เนาะ
ใช่ฮะมีลูกจิ้มก็มี
ใส่ตับก่อน
อันนี้ตับโอ้อันนี้คือ
แล้วก็ตามด้วยเนื้อตุ
เนื้อ๋ตุ๋น
น
นี่เอ็นแก้วอันนี้ทีเด็ดเลยนะ
ละลิ้ว
ริ้วโหมาเป็นริ้วๆ โอเค แล้วทุกคนดู
เรียบร้อยครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้นอกจากเราเห็นหน้าเตาแล้วจะพาไปเปิดเคล็ดลับวิธีการทำเนื้อตุ๋นที่บอกเลยว่า2 วันถึงจะได้กินงั้นเดี๋ยวตามไปดูกันว่าลุงออสมีเคล็ดลับในการทำเนื้อตุ๋นยังไงค่ะ
ถึงเวลาตามลุงออสและน้องใบตองไปเปิดเตาเปิดสูตรหนึ่งวัตถุดิบเด็ดขายดีของทางร้านกับการตุ๋นเนื้อแต่จะมีวัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรบ้างนั้นเราขออุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
เขาบอกให้รีบเอาเรือเข้าฝั่งนะตอนนี้พายุแรงมากเรือที่บ้านก็จมไปลำหนึ่งหายไป11คนครับ
เศรษฐีป้ายแดง เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นลุงออสร้านเด็ดยืนหนึ่งของแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองและลุงออสจะพาไปเปิดสูตรลับการตุ๋นเนื้อเครื่องปรุงเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ
วันนี้เดี๋ยวลุงออจะเปิดเคล็ดลับการทำเนื้อตุ๋นหรือว่าการต้มเนื้อนั่นเองนะคะอันนี้คือเนื้อส่วนไหนที่เราต้องใช้คะ
ครับ ครับ อันนี้คือเนื้อ3ชั้นครับ
เนื้อ3ชั้นขั้นตอนแรกคือทำอะไรก่อนคะ
ครับ ปั่นสามเกลือก่อนครับ
โอเค ปั่นเลยจ้า เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้น้ำเดือดนะครับ
โอ้ อันนี้คือน้ำต้มธรรมดาเลย
เราต้องใส่น้ำตาลกรวดครับ
อ๋อโอเค
ทีนี้ต่อด้วยซอสปรุงรสนะฮะหรือเทก่อน
จ้ะ หนูเทก่อนอันนี้ซีอิ๊วดำนะคะใส่ลงไป
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องยาจีนนะคะ
เครื่องยาจีน
แล้วก็เครื่องพะโล้้
เครื่องพะโล แล้วก็ผงพะโล้
อันนี้คือผงพะโล้ด้วยนะคะนิดนึงแล้วก็พริกไทยดำอันนี้ก็คือผงปรุงรสนะคะซอสปรุงนะคะ
ผงปรุงรส
โอเค ต่อด้วยรากผักชีกับกระเทียม ใช้เวลาต้มนานแค่ไหนคะ
ใช้ประมาณถ้าเป็นเนื้อเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงกว่าขึ้นไป
ค่ะ 2 ชั่วโมง
หลังจากที่ลุงออสทำการต้มเนื้อเสร็จเรียบร้อยเนื้อส่วนที่ต้มนั้นจะยังไม่สามารถนำมาขายหน้าร้านได้ต้องนำไปแช่ในตู้ฟรีซทั้งหมด1คืนเพื่อให้เนื้อเนี่ยมีการเซ็ตตัวหลังจากที่แช่1คืนเรียบร้อยลุงออสจะนำออกมาพักไว้ให้คลายเย็นเพื่อจะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆในขั้นตอนต่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับกับการตุ๋นเนื้อของลุงออสต่อไปมาดูการเปิดสูตร1เมนูเด็ดนั่นก็คือเกาเหลาหม้อไฟเนื้อรวม
คิว1พร้อมแล้วค่ะแม่สั่งเมนูหม้อไฟรวมมิตร1หม้อนะคะนี่แม่พร้อมลวกเลยอันนี้ใส่ผัก 2อย่างเลยเหรอแม่
ใส่ผักสองอย่างเลยจ้ะ
ก็จะมีผักบุ้งถั่วงอกตับไปเล
ผักบุ้งกับถั่วงอก ไปเล
ย
ยแล้วก็ลิ้
ริ้ว
เนื้อตุ๋
เนื้อตุ๋น
น
นี่ทุกคนดู
แล้วก็เอ
ตายแล้วนี่ดูเอ็นเมื่อกี้แอบถามพ่อพ่อบอกว่าเอ็นน่ะตุ๋นประมาณแบบ3
็ น
ชั่วโมงครึ่ง
3-4 ชั่วโมงรวมบางที
ถึง 4 ชั่วโมง
แล้วก็ม้าม
ม้ามอันนี้ม้าม
อ๋อ
ยัง
ลูกชิ้นนี่ค่ะ
เหลือลูกชิ้น แต่บอกเลยว่ากินได้แบบน่าจะ4 คนได้ไหมแม่
4 คนบางคนกินไม่จุก็ไม่หมดห่ออีกต่างหากเรียบร้อย
เนาะ นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะหม้อไฟรวมมิตร
หม้อไฟรวมมิตรจ้ะ
280 บาท
เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับกับเกาเหลาหม้อไฟเนื้อรวมต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะพาไปชิมรสชาติว่าจะเด็ดแค่ไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ได้เวลาชิมแล้วค่ะหม้อไฟยกมาหม้อโตๆนี่ค่ะ280 บาทและอย่างที่บอกว่าไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียวเพราะว่าที่ร้านเขามีเมนูหมูด้วยเกาเหลาหม้อดินหมูนะคะ100 บาทนะจ๊ะใครอยากกินข้าวเขาก็จะมีนี่อันนี้เป็นข้าวกะเพราหมูตุ๋น70 บาทค่ะหรือว่าจะเป็นข้าวไก่อบ70 บาทเช่นเดียวกันนะจ๊ะด้วยความว่าหม้อมันใหญ่มากก็อยากจะเชิญน้องทีมงานเข้ามาช่วยชิมด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญน้องอันเข้ามาช่วยชิมกันหน่อยถือตะเกียบ ถืออาวุธมาเองเลยนะคะนั่งเลยอันนี้เป็นเมนูหม้อไฟรวมชิมเลยแล้วเดี๋ยวจะให้บอกรสชาติด้วย หุยน้ำลายไหลเนื้อนุ่มไหม
นุ่มมากพี่ตองคือหนูจัดฟันก็เคี้ยวง่ายเลย
เนาะ ทนไม่ไหว
เขาแบบหอมครีมแบบมันที่เนื้อมัน
อ๋อ
ละลายไปกับน้ำซุปอะค่ะ
อ๋อมันจะมีความหอมมันเนื้อ
นัวนัวหน่อย
ค่ะ
ก็มีความแบบหอมเครื่องเทศแล้วก็หวานหวานของเนื้อด้วย
ขอบคุณค่ะ อร่อยนัวอยู่คนเดียวเลยล่ะอ่ะเรามาที่เมนูเกาเหลา หม้อดินหมูนะคะ หมูนุ่มเหมือนกันแล้วมีความแบบน้ำซุปเขาหอมเข้มข้นกลมกล่อมหวานเค็มหมูตุ๋นมันมีความนุ่มแบบกำลังดีมากันที่ข้าวบ้างดีกว่า ข้าวกะเพราหมูตุ๋น มันนุ่มเปื่อยกำลังดีรสชาติของซอสกะเพราอ่ะมันเข้าไปในเนื้อหมูตุ๋นมันทำให้ตัวหมูตุ๋นมันมีรสชาติความแบบเผ็ดๆหอมๆอร่อยเลยโอเคไก่อบค่ะ นุ่ม อร่อยมันมีความเข้มข้นของตัวซอสไก่อบอร่อยทุกคน อร่อยทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะ
เต็มอิ่มกันแล้วทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นต่อไปก็ได้เวลามาเปิดเรื่องราวของลุงออสที่จากชีวิตคนรับจ้างล้างจานในร้านก๋วยเตี๋ยวได้ค่าจ้างรายวันสู่เจ้าของสูตรร้านดังขายดีแบบนี้อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของเขาดีขนาดนี้มาติดตามเรื่องราวของลุงออสกันเลยครับ
ทีนี้ก่อนหน้าที่คุณลุงจะมาขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ครับ
ทำอาชีพอะไรมาก่อน
อาชีพประมงครับของเราเป็นเรืออวนดำ
ค่ะ
คือหาปลาจอ เจอปลาถึงได้วางอวน
อยู่แถวไหนอะคุณลุงเวลาไปออก
ก็ออกไปตั้งแต่ประจวบชุมพรอะไรลงไปนู่นเลย
อ๋อลงทางอ่าวไทย
แล้วแต่นะอ่าวไทยแล้วก็
ทางใต้
ใช่
ค่ะสมัยก่อนเขาให้เงินยังไงอะถ้าเป็นคนเรือ
เขาก็แบ่งเป็นส่วนขายปลาได้ 10,000
ค่ะ เขาก็จะแบ่งให้เราอ๋อส่วนหนึ่งไปทีนึงก็หลายวันเป็นเดือนมีไหม
หมื่นเราก็ได้ 1,000 ใช่ครับ มีครับเป็นเดือนก็มี
เป็นเดือนเดือน ทำอาชีพชาวประมงอยู่นานแค่ไหนคะ
ก็10 กว่าปีอะครับ
10 กว่าปี ซึ่ง มันค่อนข้างจะไม่มีความเกี่ยวพันอะไรกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย แล้วทำไม อยู่ๆถึงเลิกทำอาชีพประมง
เจอพายุเกเข้าไปอะครับ
ค่ะ
วันที่ 26 ตุลาพ.ศ. 2500
แล้วก็เปิดวิทยุเขาจะบอกว่ายังไงคะ
วิทยุ เขาบอกให้รีบเอาเรือเข้าฝั่งนะตอนนี้พายุแรงมากคือหนีอย่างเดียว วิ่งเข้าฝั่งที่ใกล้ที่สุดเรือทั้งหมดจะมี5
ออกทะเล
ลำก็เรือที่บ้านก็จมไปลำหนึ่ง
คนเสียชีวิต
เยอะครับหายไป11
เยอะ
คนครับต่อมาก็ ไม่อยากมีใครออก
อ๋อก็เลยทำให้ไม่มีคนอยากออก
ไม่มีคนงานใช่เลิกมาก็
ทะเล
มาอยู่ที่ตลาดมาพี่สาวคนโต
มาทำอะไรคะ
พี่สาวคนโตเขาค้าขายอยู่ในตลาด
อ๋อ
ทำปลาทูนึ่งทำขนมจีนอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็เลยมาพบรัก
ครับมาเจอกับป้าใช่
กับคุณป้า ที่ตลา
ใช่ครับใช่
ด งั้นเดี๋ยวเชิญคุณป้าเข้ามาคุยด้วยเลยละกันนะเชิญคุณป้าค่ะ
ครับ
ป้าทุนทำอะไรอยู่ตอนนั้นค่ะ
ทำงานเป็นลูกจ้างบ้านพี่สาวลุง
อ๋อบุพเพสันนิวาส
เป็นลูกจ้างบ้านเขาทีนี้เขาเห็นว่าเราเขาก็เลยไปขอ
ค่ะ อ๋อเขาปิ๊งเลย
ปิ๊งเลยพี่สาวจัดแจงให้เลยแต่งให้เรียบร้อย
เหรอ อ๋อคุณลุงไปปิ๊งประทับใจอะไรถึงตัดสินใจอ้าวตกลงปรงใจกับผู้ชายคนนี้
ไม่ได้รักเลยไม่ได้รักเล
เอ้ายังไง
ย สงสารเฉยๆเขาอกหักมาใหม่ๆเรื่องยาวเยอะเล่าไปก็เยอะเรื่องเยอะ
เหรอ สงสารทำไมอ่ะ เอ๊มีแววเหมือนว่าจะเป็นแบบหนุ่มเจ้าชู้ประตูดินนะเนี่ยใช่ไหม
เรื่องเยอะ เล่าเยอะก็เรื่องเยอะ
ความรักมันเกิดขึ้นจากความสงสารก่อนเป็นจุดเริ่ม่ต้นอาทีนี้
ใช
ก็ตกลงได้ตกแต่งกันเป็นที่เรียบร้อยจากพี่สาวเนาะเป็นคนสู่ขออะไรต่างๆให้พอ่ได้มาอยู่เป็นครอบครัวและมีลูกด้วยกันกี่คนนะ
ใช สองคน
สองคนใช่ไหมตอนนั้นที่มีลูกเนี่ยยังอยู่ตลาดช่วยกันทำมาหากินอยู่
อยู่ในตลาดปากน้ำขายของขายอาหารสดของทะเลของอะไรเงี้ย
ค่ะ เพราะเราก็คุ้นเคยเนาะ
ใช่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในตลาด
ลุงออสก็คุ้นเคยอ่ะแล้วจุดเริ่มต้นในการที่มาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยมันมาตอนไหน
ป้ามาทำงาน ทีนี้ก็มาทำงานสมัครเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ คือตรงเนี้ยมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเดิมอยู่แล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเดิมอยู่แล้ว
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเงี้ยเลยเหรอ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่แหละแบบนี้แหละทีนี้เขาจะเซ้ง
อ๋ อ อืม
ทีนี้หลานเห็นป้าทำงานอยู่ในนี้
อืม
เอาไหม
อ๋อ
หลานเป็นคนเซ้ง
หลานเซ้งให้
หลานเป็นคนเซ้ง
ก็คือเขาลงทุนให
เขาลงทุน้เราเป็นคนดูแลให้หลาน
อ๋อเปลี่ยนชื่อเลยเป็นชื่อร้านลุงออสเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอเอาเปลี่ยนมาเป็นร้านลุงออสแต่ก็คือยังเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเหมือนเดิม
ใช่ ใช่เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเหมือนเดิม
อ่ะ แล้วก็ฝึกวิ วิทยายุทธจากครูพักลักจำ
ใช่ ใช่
จากร้านเก่าเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
ปรับรสชาติกันอยู่นานไหมคะมีปรับปรุงอะไรยังไงมั้งไหม
อยู่เดือนสองเดือนนะมั้งกว่าจะลงตัวน่ะ
ตอนแรกเปิดมา 2-3 เดือนเห็นบอกว่าขายจะไม่ได้
รายได้ก็น้อยอยู่
ต้องบอกว่าตรงนี้มันค่อนข้างลึก
มันอยู่ข้างหลังไง
สมัยก่อนนะ
อยู่ข้างหลัง
ใช่ไหมมันไม่มีคนรู้จักอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
ค่าใช้จ่ายตอนช่วงที่ขายไม่ได้อ่ะ
ใช่
2-3 เดือนถึงขั้นว่าจะยุบร้านให้มันเล็กลงอย่างเงี้ยเหรอลุง
ใช่ ใช่ยุบ2 ห้องให้เหลือ2 ห้อง
คือทั้งหมดมันมี 4 ห้อง
4 ห้อง หลานอาจจะยุบ
ร้านอยากให้มันเล็กลงมันจะได้ดูแลง่ายๆค่าใช้จ่ายมันได้น้อยลงแต่ลุงก็บอกว่าเอ้ยถ้ามันยุบไม่ต้องทำดีกว่า
ให้มันเล็กลงค่าใช้จ่าย มัน น้อยลง เก็บเสื้อผ้ากลับบ้านเลย
ก็เก็บเลยไหม
ก็ตกลง
<laughs> หลังจากที่อดทนสู้มาจากขายไม่ได้เนี่ยเราปรับเปลี่ยนตรงไหนให้คนมันเห็นชัดขึ้นได้บ้างคะ
ลุงก็มาทำร้านใหม่อะไรใหม่ทำให้มันสะอาดสะอ้านทำทาสีมีลูกค้าเข้ามาทานเขาบอกอร่อยมาก
ต่อมามาลง TikTok อะไรมั่งอะไรมั่งอ่ะลูกค้าถึงรู้ว่าเออร้านอยู่ตรงนี้เยอะขึ้นลูกค้ามากินก็ต่างคนต่างลงต่างคนต่างลงก็ดังมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นจุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่คนรู้จักเลย
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจฮะที่มันขายได้ขนาดนี้แล้วก็ลูกค้ามาทานก็ปากต่อปาก
ค่ะ
บอกอร่อยมาก
ลูกค้าขาประจำก็เยอะขาจรก็เยอะ
ก็ติดอกติดใจกันไป
ใช่ปากต่อปาก
มีอะไรอยากจะบอกกันและกันบ้างไหม
บอกทุกวันเลยรักกันทุกวันเลย
บอกว่า เขิน
ตอนแรกสงสารตอนนี้รักเลย
ตอนนี้ ลุงล่ะจ๊ะมีอะไรอยากจะบอกแม่บ้าง
ให้อะไรก็ให้ใจทุกอย่าง
นี
ครับ
่
ทุกอย่างเลย
แม่คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับ ความสำเร็จของร้านเราในวัน
ต้องสด
เราเน้นของด
ขอีงดี
ให้ลูกค้ากิน
ค่ะ
ของสด
ลูกค้าถึงมีไงถ้าไม่ดีไม่สม่ำเสมอลูกค้าไม่มาหาเราหรอก
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับความสำเร็จเนาะ
จ้ะ
ลุงออสกับป้าทูลฝากร้านหน่อยร้านเราอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ตลาดซุปเปอร์วันค่ะ
จ้ะ
ติดกับเทศบาลแพรกษาแล้วก็ติดถนนใหญ่เปิด
ค่ะ
8:30 ถึง
ค่ะ
4:30 หยุดทุกวันอังคารจ้า
จ้า รีบมานะจ๊ะแล้วก็มาอุดหนุนคุณลุงกับคุณป้ากันได้นะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยแล้วก็ประทับใจนะคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราชิมมะนาวดีกว่า กินไม่ได้มั้งเค็ม ไม่ได้ ชิมให้แล้ว
โหหม้อใหญ่มาก
จุกจุก
โหหม้อนี้เท่าไหร่อ่ะแม่
ออสกระบวยหาย
กระบวยหาย